มาหาให้โอ้ย
มาก่อนถ่ายรูปก่อน
เอาของนี่ให้มัน
เปิดทางขึ้นรถฟอร์ดว่ะ28 28ไม่เปิด
เฮ้ยหายหน้า หายหน้าเลย เฮ้ยหาย ยาเป็นของเราใช่ไหม ยาเป็นของเราใช่ไหม
เอาไปต่อ
เป็นของเราใช่ไหม
เดี๋ยวไปเลย
เป็นของเราใช่ไหมยาเนี่ย ใช่ไหม
ฮะ
ยาเป็นของเราใช่ไหม รวมยาเป็นของเราใช่ไหม เราเอามาใช่ไหม โอเคเนอะ
พยายามกัน คือตอนนี้แนวคิดและแนวทางที่เราปฏิบัติร่วมกันนะ คือพลเรือนตำรวจทหาร นะครับทหารทำหน้าที่ตามแนวชายแดนตำรวจนะชั้นใน ตามเส้นทางต่างๆนะครับส่วนพลเรือนผมจะให้ดูแลในพื้นที่ หมู่บ้านชุมชนนะครับวันนี้กองกำลังฝ่ายปกครองก็พยายามตั้งชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านชุดเหล่านี้ในแต่ละหมู่บ้านมีประมาณ 15-25 คนนะครับคอยตั้งเวรยามสกัดในหมู่บ้านตัวเอง พบเห็น รถแปลกปลอมคนแปลกปลอมเข้ามา ก็ได้มีการแจ้งไปตามขั้นตอนต่างๆให้เป็นที่สงสัยไว้ก่อนนะครับรวมทั้งให้ประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องชาวบ้านนะครับรู้เบาะแสให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่เพราะต้องช่วยกันเป็นหูเป็นตา ให้เจ้าที่อย่างเดียวไม่ไหวครับพื้นที่แนวชายแดนเรา300 กิโลเมตรเนี่ย วันนี้ก็มีแนวทางที่เรากำลังจะ ทบทวนชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านนะครับโดยทางปปส.ก็ให้นโยบายให้แนวทางจังหวัดเชียงรายทำมา7 อำเภอนะครับตั้งแต่แม่จันแม่ฟ้าหลวงแม่สาย เชียงแสนเชียงของเวียงแก่นและเทิงนะครับ120 หมู่บ้านนะครับซึ่งเราก็จะประสานทั้งกองกำลังฝ่ายทหาร ตำรวจนะครับมาช่วยให้ความรู้กับเขาในการที่จะชี้เบาะแสแนวทางการ ส่งสัญญาณการติดต่อสื่อสารเพื่อให้รู้เบาะแสของการ ลักลอบต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องแรงงานต่างด้าวคนต่างด้าวรวมถึงยาเสพติดทุกชนิดเรื่องของสถานการณ์โควิดรวมอยู่นี้หมด นะครับนี่คือแนวทางจังหวัดเชียงรายที่จะดำเนินการในช่วงเดือน2 เดือนที่